เดี๋ยวพี่จะอธิบายว่า มันมีลูกเล่นอะไรในเกมนี้บ้างที่แบบ พวกเราได้ประสบพบเจอกันในสมัยนั้นนะ คือ
เออ
อืม
มันจะมีอะไรยกตัวอย่างง่ายๆตำนานมัฟตันไม่รู้ได้ยินเคยได้ยินกันไหมพี่แจ็คกี้พี่ดีม
มับตันมับตันมับตันมีทุกวันนี้ก็มีไหมทุกวันนี้ก็มีทุกวันนี้ก็มีอ่ะเล่าเลย
มัฟตัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวต้องอธิบายทั้งคิวก่อนมัฟตันคือมันเป็น item สวมใส่ก็คือมันจะเป็นผ้าคลุมมัฟ ที่เป็นไว้เพิ่ม defense เพิ่มป้องกันอะไรอย่างนี้แหละแต่ทีเนี้ยมันจะมี
คุมไหลเพิ่มป้องกัน
ป้องกันแต่เนี้ยมันจะมี muff อันหนึ่งที่มัน drop จากบอสมั้งใช่ไหม drop จากตัวอะไรสักตัวหนึ่ง
drop จากมอนแหละ drop จากมอนบางทีเดี๋ยวนี้ก็มี
เออ
drop จากมอนมีรู
มีรู
เจาะรูแล้วเออใส่การ์ด
คือไอ้รูเนี่ยใส่การ์ดมันจะมี muff เนี่ยที่มัน drop จากมอนอ่ะมันจะมีรูใส่การ์ดเอาไว้ใส่การ์ดเพิ่มสถานะการ์ดแบบเพิ่มโจมตีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่อะไรก็ว่าไป แต่ทีเนี้ยมันจะมี muff เหมือนกันอีกแบบหนึ่งที่มันไม่มีรู แล้วมันซื้อได้ตามปกติตาม NPC เลยราคาประมาณแบบ20,000 เซนีแต่ไอ้ muff รูเนี่ยอาจจะเป็นหลักล้านสมมตินะหลักล้านเซนีที่มีรูนะมันก็ตั้งร้านขายเลย
อืม
muff รูร้อนๆ มันก็เอามาวางวางวางละ1 ล้านเซนี 1 ล้านเซนีแล้วมัน
ร้อนๆ
แล้วมันเอามัฟรูปนมัฟตัน
ก็แทรก เออมัฟตันแทรกเข้าไป1 ล้านเซนี
<laughs>
คนแบบเดินตลาด Morroc แบบง่วงง่วงเดินเดินอุ้ยมัฟรูอ่ะโกดดึงดึงดึงเรียบร้อยโดนมัฟตันเข้าไป
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหนึ่งในกลเม็ด ไอ้ที่อีกอันหนึ่งที่แบบมันก็คิดกันได้นะก็คือไอ้ วาร์ปอะพี่ตำนานวาร์ป
ครับครับเออวาร์ปวาร์ปเออ
วาร์ป B-wing อันละหมื่นอะ อันละแสนอะ
เออเออพาวาร์ปผิดรูวาไปวาร์ปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วแม่งมีตั้งขาย
คือ พี่
B-wing อยู่ตรงนั้นนะ <laughs> อันละหมื่นโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โคตรเด็กเฮี้ยเลยบอกเลย <laughs> ครับผม
เดี๋ยวพี่ดีอธิบายอธิบายน้องหน่อยอธิบายน้องหน่อย เออ
คือในเกมนี้มันจะมีแบบประมาณว่าใน Ragnarok เนี่ยเวลาเราไป map อื่นๆใช่ไหมน้องเราต้องเดินเองมันจะไม่ได้มีระบบ NPC วาร์ปสะดวกมันจะมีแค่คาฟ้าวาร์ปและวาร์ปคาฟ้าก็คือ ให้เราจ่ายตังค์เพื่อไปได้แค่เมืองหลักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ฟาร์มเราอ่ะมันอาจจะต้องเดินผ่าน4-5 map กว่าจะไปถึงอะไรเงี้ยมันเสียเวลาหรือเราต้องวิ่งไม่ให้โดนมันจะมีไอ้นี่ Fly Wing กับ B Wing B Wing จะกดวาร์ปกลับอันละ250 Fly Wing จะสุ่มวาร์ปในพื้นที่นั้นถ้าเราเดินเองเราอาจจะต้องกด Fly Wing นั่งกี่อันไม่รู้อ่ะกว่าจะไปถึงที่หมายเพราะแม่งสุ่มแบบสุ่มจริงๆอ่ะบางทีกดอ่ะแม่ง Fly Wing ปลอมอ่ะเออ
รัวๆต้องกดรัวๆ
อยู่ที่เดิม
กดแม่งลงที่เดิมอ่ะแม่งอยู่ที่เดิมอ่ะก็แบบโอ้ไอ้เหี้ยพี่ก็บ่นแบบไอ้แม่งของปลอมอันนี้แม่งกูกดแล้วอยู่ที่เดิม5รอบ จะรั่วกับมันเออนั่นน่ะมันก็มีอย่างนั้นไงทีเนี้ยเขาก็เลยจะมีระบบไอ้นี่กันที่เป็น Acolyte พวก Acolyte พวก Priest หรือมันมี Monk อะไรกับพวกนี้ก็ได้พวกเนี้ยมันจะมี skill ของมันที่อัพแล้วมันจะสามารถไปบันทึกวาร์ปณจุดฟาร์มตรงนั้นที่บันทึกได้นะแล้วมันก็จะรับจ้างเปิดวาร์ปตรงที่เมือง ทีเนี้ยมันก็จะมีพวกมิจฉาชีพก็เห็นช่องทาง มันก็จะสับประดนโดยการขาย warp ตรงนี้ปุ๊บ ตัวของมันเองนะขาย warp คุณอยากจะไปฟาร์มที่นี่สมมติจะไปเหมืองแม่งบอกอยากไปเหมือง ตัวเลเวลน้อยๆมันก็จะไปฟาร์มที่นั่นกันใช่ไหมเลเวลกลางๆอ่ะจะไปฟาร์มที่นั่นมันก็ warp เหมืองพอเดินเข้าไป warp ปุ๊บ
ไปรษณีย์
แม่งไปโผล่ที่อื่นที่ฟาร์มไม่ได้อ่ะ
มันไปโผล่
ไกลๆเลยแบบไกลๆแลลับแลอ่ะเออเดินกลับไม่ได้อ่ะมอน
เดินกลับไม่ได้แบบ อืม
อ๋อ
โหดอ่ะตายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีตัวพ่อค้าของตัวเองตรงนั้นขาย warp กลับ
ใช่ก็มีพ่อค้านั่งอยู่ขาย B-wing กับอันละหมื่น
โอ้โฮโคตรอย่างล้ำ
ถ้าใครแบบไม่เตรียม B-wing มาก็เรียบร้อยอ่ะร้องอ่ะ
แล้วสมัยนั้นมันไม่มีแบบ Escape อะไรอย่างงี้เหรอพี่
ไม่มี
ไม่มี
กลับเมืองกลับเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ระบบเกม
น้องจะกลับกันได้
สมัยนี้
ไอ้
อย่างเดียว
ก็ไม่มี
น้องจะกลับได้อย่างเดียวก็คือ
สมัยนี้ก็ไม่มี
ใช้บีวิงใช้ไอเทมอ่ะตาย
ต้องตายกลับ
ตายกลับตายกลับหรือ B-wing แต่ตายมันเสีย
ตายกลับแต่
EXP เยอะอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งอ่ะมัน genius กว่านั้นอีกนะแบบมัน
อืม
200 IQ กว่านั้นอีกก็คือ มันจะใช้ไฟวิงนี่แหละสุ่มสุ่มสุ่มแล้วไอ้ map Ragnarok มันจะมีอะไรไม่รู้ที่ส้นตีนที่แบบ warp ไปตรงจุดจุดหนึ่งแล้วมันติดเดินไปไหนไม่ได้
ของมาออกไม่ได้
เดินออกไม่ได้แล้วไอ้มิดพวกนี้แหละมันก็จะพยายามแบบ
อืมอืม
warp เพื่อไปติดตรง map ที่มันเป็น bug ตรงนั้นนะที่มันเดินออกไม่ได้ปุ๊บ พอ warp ไปติดปุ๊บมันก็
เออเออ
save แล้วก็กลับมาขาย
เออเออใช่แหละ
พอมาขายปุ๊บ
<chuckles>
คนที่ซื้อเข้าไปปุ๊บมันก็เดินไปหามอนตีตายก็ไม่ได้เดินออก map กลับเบือก็ไม่ได้มันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะถ้ามันไม่มี B-wing อ่ะมันก็คือติดอยู่ตรงนั้นตัวละครน่ะ
เออ
จะอยู่ตรงนั้นตลอดไปเลย
ใช่ใช่ใช่เออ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 ไอแบบไม้เนี่ยแหละมันทำแบบนี้แหละ
แล้วก็ เออมันทำแบบเนี้ยแล้วก็มันก็เอาตัวพ่อค้ามา ขายตั้ง B-wing 100,000อย่างเงี้ยคุณอยากเล่นต่อตัวละครนี้ไหมคุณซื้อกับเรา100,000 <laughs> เนี่ย
มันคนชั่วนี่นา
มัน
เออ
โอ้โฮ
ดูมันคิดเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะมีเงิน
ดูไอคิว
M ไปขาย M ต่อ
เออ
สรรหาเวอร์
<laughs>
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคิดดูดิไอ trick แบบเนี้ยมันมีมาแบบโคตรนานแล้วอะนึกออกปะแบบ
ใช่
มีมาเป็น10 กว่าปีแล้วอะเพราะฉะนั้นคนที่เล่นเกมเนี้ยมีภูมิคุ้มกันมิจฉาชีพแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนอะ
โอ้โห
พี่มิตรทั้งหลาย
คนแม่งจะค่อนข้างรอบคอบอะคือถ้าใครแม่งง่วงๆมาก็เรียบร้อย
ก็เลยจะมีคำนิยามประจำแล็กอะว่าง่วงอย่าเดินตลาด
ใช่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 ง่วงห้ามเดินตลาด
<chuckles>
ห้ามตั้งร้านด้วยง่วงอะ
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังมีตั้งร้านไปแบบว่ามีใครพอจะช่วยผมได้ไหมครับผม
กดศูนย์กดศูนย์หายกดศูนย์
ผมตั้งราคาผิดไปเขากดไปเรียบร้อยครับ
กดศูนย์หายไปตัวสองตัว
<chuckles>
ทุก
ไอ้เหี้ย
คนก็จะมาพร้อมใจกันมาบอกว่าแล้วทำไมไปตั้งร้านตอนง่วง